พระเจ้าตรัสว่า ลูกเอ๋ย บาปคืออะไร ทำไมคุณถึงสนุกสนานกับการล่วงประเวณีต่อพระเจ้า แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God 16 ธันวาคม 2548 จากพระเจ้า พระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน เกี่ยวกับวันหยุดสมัยใหม่ของมนุษย์ พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า โลกนี้กลายเป็นบ้านของหญิงโสเภณีไปแล้ว คนทั้งชั่วอายุคนออกไปร่วมประเวณีกับคนที่ไม่สะอาด และสนุกสนานกับการร่วมประเวณีต่อพระเจ้า ละทิ้งพระองค์ที่เราส่งไปหาพวกเขาโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครบ่น ทุกคนยังคงถูกล่ามโซ่ไว้กับโลกนี้ ถูกครอบงำโดยบาป ติดอยู่ในวิถีของโลกและมนุษย์ ดูเถิด แม้แต่ผู้ที่อยู่ภายในคริสตจักรของมนุษย์ก็ไม่ฟังสุรเสียงของพระองค์ และพวกเขาก็จะไม่ใส่ใจต่อการแก้ไขของพระองค์ เลือกที่จะปะปนเกียรติยศด้วยความอับอาย สรรเสริญด้วยความดูหมิ่น และความบริสุทธิ์ร่วมกับบาป วิบัติ ลูกๆของฉัน พวกคุณทุกคนตกหลุมพรางของมารแล้ว กลับใจเสียใหม่และให้เกียรติแก่ฉัน นมัสการฉันด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรียกชื่อ เพราะพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ที่จะทรงปลดปล่อยคุณในวันแห่งความพิโรธ หากคุณเลือกที่จะโอบกอดพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นอยู่อย่างแท้จริง พระองค์คือผู้เดียวกับที่จะทำลายคนชั่วและนำการพิพากษาอันน่าสะพรึงกลัวมาสู่ผู้ที่กบฏ แก่ผู้น้อยผู้มั่งคั่งและคนยากจน ถูกผูกมัดและเป็นอิสระแก่ทุกคนที่ละทิ้งกฎของเรา และยื่นมือออกไปต่อต้านพระวจนะแห่งบัญญัติของเรา เพราะโดยพระองค์ท่านได้ทรงสร้างภาชนะแห่งเกียรติ แต่กลับกลายเป็นภาชนะแห่งความเสื่อมเสีย กองความไร้สาระและความบาปไว้สำหรับตัวท่าน ดังนั้นจงฟังถ้อยคำของเรา ผู้ดูหมิ่นศาสนา ผู้เย่อหยิ่งทุกคน พวกฟาริสีสมัยใหม่ทุกคนที่บิดเบือนความจริง เพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ พวกเจ้าจะดูหมิ่นพระนามของพระเมสสิยานานแค่ไหน และตั้งตนเป็นผู้มีอำนาจดูเถิด เหมือนกับเถาองุ่นแห่งความชั่วร้าย คุณนำแต่ผลอันขมขื่นออกมาเผยแพร่ หลักคำสอนที่เสื่อมทรามและประเพณีอันชั่วร้ายของคุณในหมู่ผู้คน ราวกับโรคระบาด หลักคำสอนและประเพณีที่ฉันเกลียด ยาฮูชัว ซึ่งคุณเรียกว่าพระเยซูและพระคริสต์ คือเถาองุ่นที่แท้จริง และบรรดาผู้ที่เกิดผลตามพระฉายาของพระองค์ ก็คือกิ่งก้านของพระองค์ และฉันจะลิดทุกกิ่งที่เติบโตในพระองค์อย่างแน่นอน เพื่อให้เกิดผลมากยิ่งขึ้น แต่คุณยังพูดว่า ฉันอยู่นี่ ฉันเติบโตจากเถาวัลย์ด้วย พวกคุณทุกคนเป็นคนโกหก เป็นมะเร็งที่เติบโตในที่ที่คุณไม่ควรทำ กิ่งไม้แห้งมาบรรจบกันเพื่อหักออกและโยนลงในไฟ ประชากรของโลก ความพิโรธของลูกแกะกำลังจะมา คุณคิดว่าฉันจะเงียบในช่วงเวลาที่กำหนดไหม คิดว่าจะไม่กำหนดเวลาและประกาศฤดูกาลหรอ เพราะว่าฉันเป็นพระเจ้าที่อิจฉาริษยาและมีอำนาจยิ่งใหญ่ และฉันไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้น หยุดทำลายบัญญัติของฉันในพระนามของพระเมสสิยา คุณจะต้องไม่เชื่อมโยงพระนามของพระองค์กับความบาป คุณจะต้องไม่ให้เกียรติพระองค์ด้วยพิธีกรรมนอกรีตและประเพณีที่แปดเปื้อน เกรงว่าฉันจะปฏิเสธคุณ เหมือนที่ฉันเคยปฏิเสธคนต่างศาสนาก่อนหน้าคุณ ดังนั้นข้าพเจ้าขอพูดอย่างตรงไปตรงมา เพราะท่านเป็นคนรุ่นที่กบฏและจิตใจแข็งกระด้างที่สุด วันหยุดสมัยใหม่เหล่านี้เรียกว่าคริสต์มาส อีสเตอร์ ฮาโลวีน และอื่นๆ เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจในสายพระเนตรของพระเจ้าผู้สูงสุด เพราะฉะนั้นเราจะทำลายประเพณีนอกรีตของเจ้าทั้งหมด และฉีกวันหยุดอันวิปริตของมนุษย์ให้ขาดจากกัน ดูเถิด เราจะกวาดล้างพวกเขาไปจากพื้นโลกในวันนั้น เพราะเราคือพระเจ้า และฉันกำลังลงมาเพื่อจุดจบอย่างรวดเร็ว และคุณจะไม่ฝ่าฝืนบัญญัติของเรา และสนุกสนานไปกับความบาปอีกต่อไป ในนามของพระเมสสิยา ดูเถิด คริสตจักรของมนุษย์เอ๋ย สีหน้าของเราหันเหไปทางท่าน เพราะคุณได้ดูหมิ่นนามของเราอย่างไม่หยุดหย่อน และทำลายพระนามของพระคริสต์อย่างไม่มีวันสิ้นสุด คุณได้วางบัญญัติของมนุษย์ไว้เหนือพระบัญญัติของพระเจ้า โดยพูดอยู่ในตัวคุณ เราเป็นผู้มีอำนาจเพียงผู้เดียวในหมู่มนุษย์ คุณจะเดินในทางของหญิงโสเภณี และล่วงประเวณีกับคนนอกรีตนานแค่ไหน พวกเจ้าจะหันหูไปจากการฟังธรรมบัญญัติอันศักดิ์สิทธิ์อีกนานเท่าใดเล่า ดังนั้น การบูชาของคุณจึงไม่ได้รับการยอมรับ และคำอธิษฐานของคุณเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ที่รักทั้งหลาย เราได้กำหนดวันศักดิ์สิทธิ์แก่เจ้าแล้วหรือ แม้กระทั่งวันที่เจ้าต้องให้เกียรติเราด้วย แต่เจ้าก็ลืมมันทั้งหมด แม้แต่วันที่7ของแต่ละสัปดาห์ ซึ่งเจ้าจะต้องจดจำและรักษาให้บริสุทธิ์ เพราะเราคือพระเจ้าและเราไม่เปลี่ยนแปลง ท่านที่รัก วันหยุดและประเพณีที่มนุษย์สร้างขึ้นเหล่านี้เกี่ยวอะไรกับเรา ทำไมคุณถึงทำสิ่งเหล่านั้นในพระนามของพระแมสสิยา ให้ของขวัญในนามของพระองค์ เพราะโดยพระนามของพระองค์เท่านั้นที่คุณได้รับความรอดไม่มีอื่นใดอีกแล้ว คริสตจักรของมนุษย์หยุดพูดพร่ำไร้สาระของคุณ เพราะคุณจะบิดเบือนพระคัมภีร์แห่งความจริงอยู่เสมอ จงเงียบต่อหน้าพระเจ้าของคุณ เพราะประเพณีของคุณเป็นสิ่งนอกรีต และวันหยุดของคุณก็พิสูจน์ได้ ล้างคำดูหมิ่นทั้งหมดนี้ออกจากริมฝีปากของคุณ ดังนั้นจงถอยห่างจากคำสอนของคุณ และคำนึงถึงถ่อมตัวลง เพราะฉันกำลังเรียกคุณออกมาจริงๆ ท่านไม่รู้หรือว่าท่านกลายเป็นเหมือนคนนอกรีต และคนนอกรีตซึ่งเป็นที่มาของวันหยุดของท่าน น่ารังเกียจ โลกนี้ล่อลวงคุณ และหญิงแพทย์สยาได้นำคุณไปสู่การล่อลวง เธอจะถูกเปลื้องผ้า เปลือยเปล่า และทิ้งให้รกร้างในวันที่เธอประสบหายนะ แตกสลายเพราะความชั่วช้าของเธอ ประหารชีวิตเพราะเธอปฏิเสธความจริงถูกบดขยี้ลงใต้พระบาทขององค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ใช่แล้ว นางจะต้องดื่มเหล้าองุ่นแห่งพระพิโรธของพระเจ้า ซึ่งเทลงในถ้วยแห่งความพิโรธของพระองค์อย่างเต็มกำลังตามที่เขียนไว้ ดังนั้นจงฟังพระวจนะของพระเจ้าและเอาใจใส่ เพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ พระบัญญัติข้อเดียวที่ละเมิด คือพระบัญญัติทั้งหมดที่ถูกละเมิด บาปเดียวที่กระทำในพระนามของพระแมสสิยา คือบาปทั้งหมดที่คุณคิดไว้ บาปเดียวที่กลับใจในพระนามของพระองค์ ทุกคนได้รับการให้อภัยแล้ว ลูกๆของฉัน ฉันรู้ว่าความคิดของคุณ แม้กระทั่งเจตนาภายในสุดของคุณ และฉันรู้ว่าคุณกลับใจใหม่อย่างเต็มที่แล้วหรือยัง และถึงแม้ท่านจะโกหกตัวเองและเป็นพยานเท็จต่อหน้าพยานหลายคน ก็ไม่มีอะไรจะซ่อนไว้ต่อพระพักตร์พระเจ้า ทุกคำโกหกที่เปิดโปงและทุกหัวใจถูกเปิดเผย ในวันที่เราลุกขึ้นและพิพากษาโลก ดังนั้นจงมาหาเราด้วยความจริงใจและความจริง จงถ่อมตัวลงในนามของพระแมสสิยา เพราะพระองค์คือแสงสว่างที่แท้จริง ไร้ซึ่งความมืดมิดโดยสิ้นเชิง หนทางเดียวที่จะติดตามความจริงที่สมบูรณ์ คุณจะเดินทางเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์โดยพระองค์ผู้เดียว เพราะเฉพาะผู้ที่เดินในพระองค์เท่านั้นที่จะพบเรา และเฉพาะผู้ที่อยู่ร่วมกับพระองค์เท่านั้นที่จะรู้จักเรา เราคือพระเจ้า